ครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะฮะ คลิปนี้เราจะมาเล่นเกม Stick War Legacy นะฮะ ซึ่งไม่ใช่ Stick War Legacy สิเกมแบบเป็นเกม Stick War นะครับ คล้ายๆ Stick War ซึ่ง ผมว่าเกมนี้นะเหมือนสุดแล้วล่ะ ที่ว่าผมเคยเล่นมานะเดี๋ยว ผมจะพาไปดูก่อนนะฮะ อันนี้คือมีเนื้อเรื่องนะ ใครอยากอ่านก็อ่านเลยนะฮะ โอเค เริ่มแล้วนะฮะ อันนี้เขาสอนอยู่นะฮะ อันนี้ miner go can your tip attack army อ๋อ อันนี้คือสอนนะฮะ แต่เขาให้เงินมาเยอะมาก 10 miner โอเค กราฟิกเกมก็จะมีประมาณนี้นะฮะ การถือตัวละครจะ การสร้างตัวละครจะอยู่ด้านล่างนะฮะ แล้วก็ด้านบนจะมีเร่ง speed แต่เร่ง speed ต้องเลเวล4มี ปุ่ม pause ปุ่มซูม ปุ่มอะไรอย่างนี้ฮะ แล้วก็จะมีบอกด้วยนะฮะว่าตัวละครต้องปลดล็อกเลเวลเท่าไหร่ เอาไม่พูดทำเพลงนะ เราบุกไปเลย แล้วก็จะมี แบบอันนั้นด้วยนะครับ มีเสียงภาค คือบอกเลยว่าเกมนี้ผมว่าให้เหมือนที่สุดนะ โอเค แล้วก็มีเสียงคล้ายๆของ Legacy ด้วย เกมนี้มีเอกลักษณ์มากเลยผมบอกเลย ได้ประมาณนี้นะฮะ นี่คือเกม โอเค ก็จะได้ดาวมาปลดล็อกของเนาะ ต่อมาเราเป็นเลเวล2แล้วก็มีอัปเกรด มาดาบ อัปเกรด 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 แล้วก็จะมีของให้ใส่ด้วยนะฮะ อันนี้คือลดราคาการสร้าง โอเค เกมนี้คือแบบจริงจังมากอะ่ะ กดเริ่มนะฮะ ผมบอกเลยนะครับว่าเกมนี้ ไม่เหมือน เกม Stick War อื่นๆเลย เพราะมันคล้ายๆ Stick War 3 โคตรๆดูนะครับ ผมกดที่ตัวละครดาบ มันจะขึ้นดาบใช่ไหม มันมีปุ่ม Attack ปุ่ม ป้องกัน แล้วก็ปุ่มกลับบ้าน อันนี้คือดีมากอ่ะ มันเหมือน แล้วก็จะมี skill ให้เรากดแล้วก็กดบุก ก็จะมีประมาณนี้เลย ผมบอกเลยว่าเหมือนมาก เป็นเกมที่เหมือนที่สุด โอเค สมมติผมกดธนูใช่ไหม ผมสามารถกด ให้เขากดกลับบ้านได้ แล้วก็กดบุกได้ คือ ปุ่มมันบังนะเมื่อกี้ โอเค รถไหลอย่างรวดเร็ว โอเค จบแล้ว โอเค มาได้ 1,500 3มีให้ซื้อ skin กดซื้อกดออก กดเล่นอันนี้คือสอนเนาะ เป็น skin ใบไม้ แคน archer โอเค สร้างมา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  เอาธนูมา เอานักขุดมา เกมนี้โคตรดีผมบอกเลยมันเหมือนที่สุดแล้วอะ ผมกด บุกก็ได้ ป้องกันฐานก็ได้ โอเค จะมีเวลาด้านบนบอกอยู่นะฮะ Attack อีก 10 วินาที โอเค เตรียมตัวไว้ก่อน โอเค 3 2 1 บุกมาแล้ว Can you 5 Archer 10 Sword โอเค โอเค 10 แล้ว เรียบร้อย ตาย นี่นะฮะ เอฟเฟกต์มันก็จะมีประมาณนี้เลย โอ้ใจเย็น ใจเย็น ใจเย็นดี ป้องกันก่อน เอาบุกเลย โคตรเหมือนอะ เอฟเฟกต์ก็อลังการอยู่เหมือนกัน โอเค ถ้ามีเสียงรบกวนขออภัย ชนะเรียบร้อย โอ้โห สนุกมากนะฮะ เกมนี้ผมอาจจะเล่นยาวๆหน่อยนะฮะ เพราะเนื่องจากความเหมือนมันสุดยอดมาก โอเค แต้มดาวมา เปิดกล่องอาจจะต้องดูวิดีโอนะ เดี๋ยวค่อยมาดูทีหลัง ก็จะได้ประมาณนี้อ่ะ กันด่านที่ 4 เลย เราต้องเล่นแบบปกติก่อนแล้ว เราถึงสามารถไปแบบ hard แล้วก็ insane ได้ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย ไป โอเค มี 3,000 เหมือนเดิม เอานักขุดมาเยอะๆ เอาธนูมาเยอะๆ อีก 4 นาทีเขาจะบุกมา อย่าเพิ่งบุก นี่ เอากลับบ้านได้ มันเหมือน Stick War 3 มากอะ ผมบอกเลย ผมประทับใจ โอเค อันนี้ซูมออกได้นะฮะ ซูมออกได้ โอเค อันสี่เราขอธนูเยอะๆ เกมนี้เลือดป้อมจะค่อนข้างลดไปดังนั้นอย่าพยายามใช้แบบ มาอยู่ในป้อมนะ ไม่ดีไม่ดี โอเค 10 miner อะไร 10 miner ผมก็10แล้วนี่ไง อ๋อ คือดูได้ว่า มันจะมีปุ่มจางๆอยู่ เราสามารถกดได้ ค่อนข้างแบบอำนวยความสะดวกเวลาเล่นมาก เสียดายถ้ามันมีแบบเสาตรงกลางนี่คือใช่ Stick War 3เลยอะ ไหนอะแต่ก็เนาะมันเป็นเขาเอาเป็นภาค legacy โอเค น่าจะพร้อมบุกแล้วมั้ง บุกไปเลย บุกเลย ธนูเราเยอะไม่เป็นไร โอ้โห เอฟเฟกต์นัวมันมาก ว้าว นี่ ตาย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 อย่างรวดเร็ว น่าจะมีมาอีก เดี๋ยวกลับก่อนอ้าว หมดแล้ว โอ้ น่าจะบุกตั้งแต่แรกแล้ว โอเค ไป เราไปด่านต่อไปกันเลย โอเค มาแล้ว โอเค ต่อมาเราจะมาเจอสเปียตอน จอมเวทจะอยู่ด่านที่9 แล้วยักษ์ล่ะ ยักษ์จะอยู่ในด่านนี้ เราจะเจอกับไมเนอร์เลเวล2 กับสเปียตอนเวล1 อัปเกรด อ๋อ ใครโทรมา โอเค เราจะ อัพธนู เราจะอัพธนูสัก เวล5 เพื่อลดการอัปเกรด โอเค พร้อม ลุย เดี๋ยวเสร็จด่านนี้เราจะจบคลิปนี้กันเลย ไป เกมนี้ค่อนข้างสมดุลอยู่เหมือนกัน โอเค สเปียตอน เอ็มพาย โอเค รอแป๊บหนึ่ง นี่ ค่อนข้างดีนะฮะ มันก็จะมีท่าทางแบบ วิดพื้นอะไรอย่างนี้นะฮะ แต่ผมสังเกตว่า pickaxe มันจะใหญ่ไปนิดนึงนะฮะ เกมนี้อาจจะแบบลงยาวๆหน่อย โอเค เราเอาธนูไปบุก เอาธนูไปบุกดีกว่า ผมชอบมากระบบแบบอันนี้อ่ะ อยากให้เกม Stick War Legacy แบบอื่นมันมีอ่ะ เดี๋ยว อะไรวะ อะไรอ่ะ ฟรี อะไร เย้ย โอ้ มียักษ์มาให้ ได้เลย เรียบร้อยพวกนาย โดนแล้ว อันนี้จะเป็นท่าทางยักษ์นะ เดี๋ยวผม โอเค อันนี้คือยักษ์นะฮะ คือซากยักษ์มันจะแปลกๆนิดนึงนะ <laughs> แต่เท่อยู่ ได้อยู่ โอเค พร้อมแล้วเราก็บุกกันเลย มีแบบเอฟเฟกต์ตอนเดินด้วย ของเราเอฟเฟกต์สวยมาก speed ได้ยัง นี่ speed ได้แล้ว นี่มันจะประมาณนี้เลย โคตรดี ระบบ speed มันเอาไว้แบบไม่ต้องรอไง เดี๋ยวครั้งต่อไปเราจะไปสู้กับเมจิคิวเนาะ เมจิคิวเดี๋ยว เราเจอกันคลิปหน้าเนาะวัน อาทิตย์เนาะ เดี๋ยวเรามาเจอกันนะฮะ งั้นผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ